เอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็ช่อง OneLong 47 นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับใครครับผม
สวัสดีครับผมฟารุเองครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft เวอร์ชันหนึ่ง จุดเท่าไหร่นะเพื่อน หนึ่งจุดยี่สิบจุดสี่ นะครับก็เป็น่
ใช
อ่า Minecraft เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับผมก็สำหรับคนที่รอดูคลิป จี ที เอ หรือว่า ไฟว์ เอ็ม นะครับก็ตอนนี้ก็ต้องอ่าบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจจะไม่ได้ลงแล้วนะครับเพราะว่าด้วยภาระหน้าที่ของผมนะครับถ้าผมต้องแบบเล่นเล่น ไฟว์ เอ็ม ไปนะครับผมโอเคก็หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นคลิป Minecraft นะครับเอาเอาชีวิตรอดนะครับอาจจะแบบยาวๆเลยแล้วก็
ใช่เป็นซีรีส์เลย
หลังจากจบนี่เนี่ยก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะไปโผล่ Minecraft แบบไหนต่อนะครับผมโอเคครับก็
ใช่
วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับในเวอร์ชั่น หนึ่งจุดยี่สิบจุดสี่ นะครับโดยที่วันนี้เรามีคุณฟารุกนะครับเป็นเพื่อนของผมเองนะครับในการอ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไกด์ช่วยเอาชีวิตรอดในอ่า อ่าซีรีส์นี้นะครับผมโอเคครับก็ถ้าไม่ให้การเสียเวลานะครับเราเริ่มเลยนะครับผมไปครับคุณฟุก
อ่ะตัดไม้อันดับแรกคือตัดไม้แล้วครับผม let's go
ตัดไปเลยครับ เริ่มเลยครับทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ
เริ่มเลยครับเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย <chuckles> ด้วยอะไร
<laughs> เสียเวลาเสียเวลา
<chuckles> อ๋อ
เสียเวลารวย
เอาเว้ยยาวๆเว้ยเราก็จะต้องไปหานี่ด้วยหาแบบแหล่งสร้างบ้านทำเลดีๆสักที่หนึ่ง
นะครับแล้วก็ได้ไม้มาแล้วนะครับจังหวะนี้ก็ทำการเอ่อสร้างเป็นโต๊ะคราฟก่อนเลยนะครับอุ้ยกูคราฟโต๊ะคราฟมาเจ็ดอันกดผิด
โอ้
โอ้โหรวยเลย
โห มึงแบ่งมาที่คนละอันเลยแบ่งให้คนละอันเลยเนี่ย
รวยเลยอ่ะอ่ะเอาไปคนละอันเลยอ่ะ อ่ะ
thank you thank you
รวยจัดเลยครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ทำการลั่นไปนะครับพร้อมลั่นจัดนะครับเมื่อกี้
ทำแตกเลย
โต๊ะคราฟเจ็ดอันนะครับเข้าสู่ตัวเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แจกจ่ายไปแล้วนะครับเมื่อกี้ ถือว่าเป็นความผิดพลาดนะครับไม่เป็นไร เราทุกคนมีความผิดพลาดนะครับทุกคนไม่มีใครถูกเสมอไปนะครับทุกคนต้องมีความ
จริงครับจริง
ล้มเหลวในชีวิตนะครับหรือว่าเมื่อกี้เราคือการโง่วะเราโง่หรือเปล่าเมื่อกี้น่าจะเป็นการโง่นะ
โง่
ไม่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 
น่า
โง่
งงเลย
น่าจะอีกแบบหนึ่งนะครับผมว่าน่าจะไม่
เราโง่เราโง่
น่าน่าจะ
เราโง่
โอเคมาครับครับไม้สติ๊กกัน แล้วก็ทำการอ่าครับอ่าดาบนะครับโอเค
อุ้ยเจออาหาร
ครับ ค้อนครับ pickaxe นะครับปั๊บ
โอ้ย
ปั๊บโอเค
เจออาหารแล้วเพื่อนหมู
ใช่หรอ
นี่นี่นี่เนี่ยนี่ไงเนี่ย
อุ้ย อ่ะกูเก็บเลยกูไม่ให้คืนด้วย เอ่อ
โอมของนี่ไง
เราเนี่ยเกิดอยู่ท่ามกลางทะเลเลยนะครับซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยถ้าทุกคนเห็นนะครับมันจะมีเหมือนเป็นป่าอีกจุดหนึ่งซึ่งระหว่างป่าเนี่ยก็มีทะเลทรายให้ด้วยนะครับซึ่งผมมองว่าเอ่อ location ตรงนี้นะครับที่เราเกิดเนี่ยมันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็เนี่ยทางซ้ายมือเรานะครับมีแกะด้วยนะครับโอ้ยสองตัวเลยว่ะซึ่งเราสำคัญนะครับสำคัญกับแกะสุดๆนะครับได้ทั้งอาหารได้ทั้ง
ไปเลยเพื่อน อาหาร
อ่าการครับเตียงนอนนะครับโอเค เดี๋ยวเราฆ่าแกะก่อนนะครับตอนนี้ก็ให้คนอื่นเนี่ยตัดไม้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มแกะให้นะพวกนาย รอก่อนนะ
ได้เลยได้เลยชิวชิวชิว
ตอนนี้แกะเยอะมากนะครับ
ขอตัดไม้ให้
เราก็รับแกะเต็มๆนะครับ ชิวๆเลยนะครับจังหวะนี้ อ่าถ้าเป็นการเริ่มต้นเนี่ย ผมว่าเราควรฆ่าแกะใช่ไหมแล้วพอแบบเราเริ่ม เริ่มที่จะสร้าง สร้างบ้านสร้างอะไรแล้วเนี่ยเราควรเลี้ยงแกะ
สร้างที่อยู่อาศัย ใช่ใช่
นะครับ
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแบบพวกเลี้ยงสัตว์ต่างๆที่แบบ
ใช่
ที่มันเกิดตามป่าอะไรเงี้ยลากมันมาเลี้ยงที่บ้าน
โอเคครับ เฮ้ย มีผลไม้ด้วยอ่ะ มีเบอร์รี่อ่ะป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่เบอร์รี่มึงกด
เฮ้ยมันคือเบอร์รี่เหรอ
มึงกดที่ขวาใช่ใช่อ่ะปลูกได้นะ
อุ้ย sweet berry ครับ ปลูกได้ด้วยเหรอ โอ้งั้นเอาไปเลยครับจังหวะนี้
ใช่ใช่ใช่
เยอะมากนะครับ เยอะมาก กินได้ป่ะ กินได้ป่ะ
กินได้กินได้อะ
โอ้ยโอเคเลยครับ เราได้อาหารเยอะมากนะครับตอนนี้ ปึ๊บปึ๊บ
ว่าแต่มึงไปไหนแล้วตอนเนี้ย
โก
หายหายไปแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่นี่นี่อ๋ออะ
เออระวังระวัง
เอ้ยเธออย่าดังมันมีหนามมันมีหนามมันมีหนาม
เบอร์รี่มีหนามนะ มีหนามมีหนาม
เอ้า
ระวังระวังระวัง
โอเค ก่อนจะไปก็ขอตัดไม้ก่อนละกัน เพราะว่าไม้มีน้อยนะครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ตัดมาเลย กูได้
สำคัญเว้ย
แกะมาห้าตัว ได้หนังมาห้าอัน
แล้วขนแกะล่ะมันใช้เก้าอันนะเก้าอัน
ใช่ไง เราหาใหม่เราหาเพิ่มไม่เป็นไร เราชิล
ได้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  เฮ้ยเอาจะมีถ้ำเล็กๆอ่ะถ้ำเล็กๆตรงนี้
โอเคครับก็ในวันแรกเนี่ยผมว่าเราต้องรีบหน่อยนะครับ
งั้น
เราต้องแข่งกับเวลานะทุกคน เพราะว่าเอ่อเราไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับในคืนแรก ใช่ เพราะว่าเอ่อถ้ายามเนี่ยเขาให้เรามาเฝ้าทานพิซซ่านะครับ เราก็ต้องป้องกันไม่ให้พวกหุ่นตัวนี้มันเดินไปนะถุย อันนั้นมัน Five Nights Freddy นะครับนี่ไม่ครับคนละเกมกัน
ผิดเรียงแล้วผิดเรียงแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> โอเค ได้ไม้ละ
เออไอไอดินนี้มันทำยังไงอะ
อะไรเหรอ
ดินไหนอ่ะ
ไอ
ที่มีหญ้าเหรอ
เอ่อไอ สีครีมครีมอะที่มันเอาไว้ทำขวานอะ
นี่ใช้นี้ขุดใช้นี้ขุด เธอไปที่โต๊ะครับ เห็นคำว่า pickaxe ปะ pickaxe
อ่ะ
โอเค นั่นแหละ
มันจะมีเอ่อ สีครีมครีมมาเห็นไหม
สีครีมครีม
เดี๋ยวกูวิ่งไปหาแกะแป๊บนึง หาแกะเพิ่มก่อน
สีครีมครีมไหนอ่ะ เธอมี pickaxe ยัง อันนี้เขาขุด
ฮะ
มี pickaxe หรือยังอ่ะเขา craft เลย craft craft เอาไม้ไป
ยัง ไม่มีอะไรเลย อะ
craft เป็นไม้แปรรูปก่อน
มันทำไอ้นี่ไม่ได้มันไม่มีอันเนี้ย อ๋อมันต้องเอาไม้แปรรูปไปครับเหรอ
ใช่เราเอาไม้ไปใส่ช่องแรกของเธอแล้วก็จะเอาไม้แปรรูปมาก่อน
ได้ได้ไม้แปรรูปแล้ว
แล้วก็กดรูปหนังสือไง กดโต๊ะ craft เปิดโต๊ะ craft ดิ แล้วก็รูปหนังสืออ่ะ เหมือนเดิมเลยเหมือน
ฮะ
โอ้เจอแกะแล้วเพื่อนเจอแกะ
เดิม
เนี่ยเนี่ยเขาหมายถึง
แล้ว
เอาเอามาเผื่อหน่อย
กล่องสี
เอามาเผื่อหน่อย
ได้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 เดี๋ยว
อ๋อเขาไม่มีไม้สติ๊กเหรอ
จับแกะให้
ใช่ไม้ stick ก็คือการเอาบล็อกไม้แปรรูปอะไปซ้อนกัน ชั้นบนชั้นล่างหนึ่งกับสองอะเธอ อ่าเขาทำให้เขาทำให้เขาทำให้
ไม่มันไม่มีอ่ะมันไม่มีมันไม่มีไม้สติ๊กอ่ะ
อ่าหันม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 า นี่นี่นี่เขามีเยอะ
ไหม
เอาตัวเข้าไปแล้ว
โอเค
ได้แกะเพิ่มแล้วตอนนี้
ผมลืมบอกนะครับว่าอีกคนหนึ่งก็คือแฟนผมเองนะครับ ซึ่งเล่น Minecraft ไม่เป็นนะครับ
<chuckles>
การผจญภัยของเรานี้ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะเราต้องสอนแฟนเราเล่น Minecraft ด้วยนะครับ ไปในตัวเลย โอเค อ่าเราขาดไม้ stick เนาะโอเคครับ อืมมานี้โอเค ครับหนึ่ง เธอดาบไม้ไปไหม
ฮะ
รู้สึกว่าตอนนี้มันจะเริ่มบ่ายแล้วนะเดี๋ยวก็เย็นแล้ว
อ่ะ ใช่ใช่ใช่
เราต้อง
เฮ้ยเขาได้แล้วนะจริงๆอะ
รีบเลย เฮ้ยเฮ้ยเจอถ่านเจอถ่าน
โอเคดีแล้วดีแล้ว
โอ้ยโชคดีโชคดีโชคดีเดี๋ยวเก็บมาให้
อุ๊ย
ขุดแป๊บ
โอเคครับจังหวะนี้ก็ได้ทำการ craft ดาบกับ pickaxe หินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะคิดกันนะครับว่าเราจะไปไหนกันดีนะครับระหว่างลงถ้ำกับหา location ดีๆนะครับเธออย่าไปไกลนะเดี๋ยวหาไม่เจอ
นี่อะไรอะ
เราหาบ้านก่อนไหมแบบหาที่อยู่ก่อน
ได้นะได้นะ
เราค่อยไปหาของ
ไปไปตรงจุดเกิดเราไหมเ
หลัง
เขาเจอถ่าน
พราะว่ากูว่าจุดจุดเกิดเราอะ location มันค่อนข้างดีอะ
อืมเอาดิเอาดิเพราะว่ามันอยู่ใกล้
เขาเจอถ่านเขาขอขุดถ่าน
ทะเลด้วยดิเผื่อแบบเราจะหาอะไร
ใช่ใช่
ได้ง่ายขึ้น
เธอทำไมจะไปทางนั้น
เขาเขาขุดถ่านเขาเจอ
โอ้ อ๋อถ้ามันเชื่อมทางเธอลงเธอลงทางตรงกล่อง craft เมื่อกี้ใช่ปะ
ใช่เธอ
แสดงว่าทางมันเชื่อมกันเว้ยเนี่ยเขาเห็นเธอเนี่ย
<laughs>
A few minutes later.
เฮ้ย
อ้าวฟุกหาย
แย่แล้ว
ทำไมอะ
อย่าแล้วแล้วมันมืดแล้วครับจังหวะนี้ทุกคนเพื่อนเราหายนะครับ
หลงทางปะเนี่ย
<chuckles>
เดี๋ยวนะ
อ้าว
มีแบบมีอะไรเป็นสัญลักษณ์ไหมแบบเอออยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
เพื่อนเราหาย อย่าปักทอชใช่กูอยู่ในถ้ำนะโอเคปะตามนี้
โอ้โห
ไม่แต่กูอยู่หน้าถ้ำเดี๋ยว
แป๊บนะพักพักก่อน
ฟุกมาทางนี้แน่เลย
ไม่ไม่กูกูอยู่ไม่ไม่ไม่ได้ลึกมาก
อ๋อได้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 
นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเธอผี
เธอเข้าไปในถ้ำเลย
อยู่ในถ้ำเหรอแป๊บ
อะไรหรอ
มันยิงธนูใส่เขา
นึงนะ หาแป๊บนึง
skeleton ไง
เนี่ย
กูปักไว้ตรงขอบเลยเดี๋ยวกูช่วยนัดก่อน
เธอเธอมันมีผีนะมันยิงธนูใส่เขาด้วย
ไหนอยู่ไหน โอ๊ย
ข้างในข้างในลึก
มาเด้มาเด้มาเด้มาเด
อยู่ไกลปะ
เธอเธอเขาช่วยเธอเขาช่วยเธอ
้ ไม่ไกลไม่ไกล
ตายตายง่ายจังวะ
ไม่ไกลไม่ไกล
นี่นี่เขาว่าฟุกไปทางนี้แน่
ใช่
อยู่วะ
มี torch วางอยู่ถ้ามึงเดินมาจุดจุดอะมันจะเห็นเว้ยโอเคครับทุกคนเอ่อเดี๋ยวเราจะคาบครับครับเตาเผากันก่อนนะครับว่า
เออ
เราต้องใช้เตาเผาเฮ้ยเสียงซอมบี้เธอ
อาหารอาหาร
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วปะนี่ไงเจอแล้วเรียบร้อย
ลงมาลงมาเลยลงมาเลย
โอ้ยเจอแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ย
เราต้องกบดานก่อนเราต้องกลับกบดานก่อนนะครับตอนนี้ว่า ค่อนข้างมืดนะครับแล้วก็มืดมากๆแล้วด้วยนะครับเฮ้ยฟุกข้างล่างมี dungeon
ได้โหรอ
เอ้ย dungeon
ไอ้รถไฟนะ
ใช่
ใช่ใช่ที่ขุดเหมืองที่ขุดเหมือง
ที่เขาบอกไงว่ามันเป็นใยแมงมุม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชคดีนะเนี่ยเฮ้ย
นี่นี่ เฮ้ย โชคดีจัดเลยครับผมว่าแล้วทำไมผมเหมือนได้ยินเสียงซอมบี้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงซอมบี้
มี dungeon นั่นเอง
เธอหลังหลังหลังเอ้าฟุกนี่หว่า ตกใจ
นี่นี่เดี๋ยวเราเอาโต๊ะคาวางนี่แล้วกันนี่ตรงนี้
เดี๋ยวกลับไปเอานี่ก่อนกลับไปเอาของที่คาไว้ก่อน ผมก็ว่าแล้วนะครับทำไมเราไอ้นี่นะครับเราเจอ
เดี๋ยวนะเราว่าเรา หาของกันไหม
dungeon นั่นเองนะครับผม
เดี๋ยวนะทำกล่องวางของแป๊บนี่เราจะเก็บของ ที่เรามีอยู่ข้างล่างตรงนี้ ปึ๊บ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 
โอเค ก็ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรนะครับเราก็ทำการ
มาปะ
อ่าเผาไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
A few minutes later.
เจอแมงมุมพิษอยู่อยู่ข้างหน้าระวังนะระวังระวังระวัง
ระวังระวังจะได้เป็นเหมือนในคลิปที่เขาแชร์อ่ะอ่า I am Spider-Man My Morales อะ
เออ เออเว้ยถ้าเกิดเรามีไอ้ที่ตัดขนแกะเรามาตัดใยได้นะมันได้เป็นใยเลย
โอเคโอเค เฮ้ยข้างล่างมีเหล็กแต่ว่าเราจะโลภดีไหมอ่าเราโลภครับทุกคนเราโลภแน่นอน
ไหนเลขอ่ะอ๋อเจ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 อ
เรา เราโลภอยู่แล้วครับผมระดับนี้แล้ว
อุ้ยตรงนี้
ระดับนี้โลภโลภแน่นอนครับไม่ต้องห่วงโลภแน่นอน
มีลาวาด้วยตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเอาถ่านเอาทอดเอาไม้ไปเกลือก่อน
มีของสู้ไม่มีของสู้ไม่รู้ครับแต่โลภเธอขุดทางตรงอย่างนั้นเดี๋ยวตกไปตาย ขุดขั้นบันได
เอาเว้ย เราไปเหมืองดีกว่า
นี่ครับเราโลภอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับถามว่าโลภไหมโลภแน่นอนนะครับมาเธอขึ้นมา
Let's go เฮ้ยเจอ copper ตรงนี้ด้วย
ขึ้นมา
copper copper เก็บแป๊บหนึ่ง
เก็บเลย
copper copper copper
ก็ขุดนานมาก
อุ้ยข้างล่างเว้ย creeper เฮ้ยขอทางหน่อยขอทางหน่อยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไป
ขอทางขอทาง
กลัวกลัวกลัว
ไปไป
ขอทางหน่อยจ้า เมื่อกี้อะไรนะ
ไหนอะ
อยู่ข้างล่างเลยมี skeleton ด้วยนะ
โว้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 
เลือดน้อยอ่ะ
เฮ้ยเอ้ากูตกไปล่างเอ้า ที่ไหนกลัวกลัว
แล้วเขาขออาหารได้ไหม
ได้ได้ได้อันนี้ไป
เรามาสู้กัน อุ้ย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 มันยิงมันยิงมา
เดี๋ยวต้องฆ่าต้องฆ่าก่อน
มันยิงมันยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแป๊บนึงแอบก่อน
อืมอืม อืมอืมอืม
เฮ้ยมีทางต่อนะ
เลือดน้อยมาก
เฮ้ยเพื่อนชิปหายแล้ว
มีทางต่อนะตรงนี้
creeper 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 creeper
ช่วยถอยได้ไหม
ไปแล้วหายแล้วหายแล้ว
เฮ้ย นี่นี่นี่ตรงตรงนี้ตรงนี้นี่นี่สมบัติสมบัติ
มาแล้วมาแล้ว
นี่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 
อุ้ย
เอาเราเปิดกล่องพร้อมกันเว้ย
มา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 
ในกล่องมี มี torch มี name tag แล้วก็
หนึ่งสองสามอุ้ยทอดทอด
red redstone dust
เอาหมดเลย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 โลภโลภโลภเรามันต้องโลภอยู่แล้ว
โอเคหยิบเลยไม่ทัน <chuckles>
ป่ะป่ะ
เฮ้ยเจอเจอ dungeon
นั่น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 
ขุดไงอ่ะอืมโอ๊ย
แป๊บแป๊บนึง
อุ้ย คืออะไร
ยิงเฮ้ยมายิงตรงไหนอะ
แมงมุมแมงมุม
แมงมุมมันต้องตีมันป่ะ
อะมายิง เดี๋ยว เออตีมันเหรอหรือยังไง
มันมีพิษอ่ะหรือยังไงดีอ่ะ ลุมแม่ลุมแม่ลุมแม่ถ้าลุมได้อยู่นะ มันติดบั๊กด้วยเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อนี่ไงมันตายมันตายโง่แล้วนี่อันนี้ขุดทิ้ง
เฮ้ยนี่ไงมันอยู่ข้าง
เออตาย
เลยอ๋อ
ในมันอยู่ข้างใน
ไอเราก็ว่าอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายจะตายแป๊บนึงแป๊บนึง
อืมอืมอืม
แอบก่อนแอบก่อน
อืม
ยิงยิง
อืมอืมอืมตาย แล้วผมจะตายครับทุกคน เหมือนเรามาลงหาที่ตายไวเกินไปนะครับ
โดนเลยไอ้น้อง
แบบเฮ้ยฟุกข้างหน้า creeper เขียวๆอยู่ข้างหน้าทุ่มทุ่มดุ้มดุ้มอยู่ตรง
ไหนอะ ตรงไหน
เฮ้ยมีแมงมุมด้วยระวังระวัง
โว้โว้โว้แป๊บนึงนะขุดตรงนี้ก่อนอุ้ย
ระวังระวัง
มันมีทางข้างล่างนะเฮ้ยระวังระวังนะระวังตกกันนะระวังระวัง
เราเราจะไปไหนกันนะเราจะไปตรงไหนก่อน
เราไปทาง creeper ไหมตรงนี้เดี๋ยวเราสู้
เราไม่มาไวกันไปใช่ไหม
เฮ้ย ทางนี้มีไม่ไว เฮ้ยเจอ ทำไมมันไม่ระเบิดเลย
เฮ้ยไม่ระเบิดที
โอ๊ย
เออตาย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 
อยากจะ
เออ
อุ้ยเกือบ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 
ฆ่ามันไง
แมงมุมมีพิษมา
เฮ้ยระวัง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 ลุมลุมลุมสวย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 มี
สวย ขุดถ่านด้วยขุดถ่านด้วยถ่านต้องใช้ไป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 
มีทางแยก ตรงนี้
อ๋อไหนไหนไหน
เราไปแยกนี้ไหมแยกนี้ไหม
มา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 ไปด้วยกันไปด้วยกันเดี๋ยวหลงเดี๋ยวหลงทางมัน
อันนี้มี copper นะ
ค่อนข้างซับซ้อนอ่ะ
มี copper ตรงนี้
เย็นๆนะ เฮ้ยเหล็ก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 
ทางตันแล้วปะ ไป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 ขุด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 
ก้อนเดียว พระเจ้าช่วย ความโลภของกูนี่มันอะไรกัน
อันนี้มีทางต่อปะ อุ้ยถ่านถ่านเยอะมากปะขุดเลย
คุณเลยคุณเลยท่าน เฮ้ยระวังนะเธออันนี้หลุม ขุดก่อนเลยดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อน
เออจริงจริงระวังระวัง
ชิบ
อ้าว อุดเชีย
<laughs> เรียบร้อย
อะไร
เรียบร
ผมจะอุด
้อย
อุดจะช่วยอุดให้สรุปมาปิด
เพื่อนกันมันรู้ใจกันจริงๆ
มาปิดทางกันเฉย
เรียบร้อย
อันนี้เป็นทางแยก
นี่เรามาแล้วเรามาแล้ว
อุ้ย เหมือนเป็นเลวีนะเนี้ย
อุ้ย เออ
อุ้ย
เฮ้ยกล่องกล่องกล่องอยู่นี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 ่เดี๋ยวต่อทางไปก่อนระวังตกนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดินมานะ อย่าเพิ่งเดินมา
โอ้ยเกือบเอ้ยเอ้ยเอ้ยกดชิปไม่ได้เมื่อกี้
เอ้ยอย่าดันกันอย่าดันกันใจเย็นครับใจเย็นครับคน ทุกคนมีโอกาสได้เข้าถึงตรงนี้แน่นอนครับใจเย็นครับ ผมทำทางเพื่อความปลอดภัยครับมา
ไปได้ยัง
อ๋อต่อทางก่อน
ครับมามา มาเลยครับมา
ไปไปครับไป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 
เปิดกล่องอุ้ย ให้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับรถไฟครับเอามาทำไมครับ
ผ่านกับ ผ่านกับรางรถไฟเก่าๆ อันนี้คืออะไรเอ่ย
นี่ครับ
ทางตันทางตันทางตันอันนี้ทางตันแล้ว
ขึ้นขึ้นไหมขึ้นนี่ไหมขึ้นนี่ไหมขึ้นนี่ไหม นี่ครับคุณฟุกขึ้นนี่ไหมครับ นี่ครับ
ขึ้นนะผมขึ้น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 
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ ระวังลาวานะครับลาวานะ
เอ๊ะอันนี้มี
สำหรับจุดนี้นะครับลาวานะครับอุดได้ไหมอุดไม่ได้ไม่เป็นไรมันสร้างล้อมรอบเลย
มีทางแยกต่อ อ้าวอันนี้ทางเดิมนี่คุณทางเดิมบ้านเรานี่
ใช่หรอ
นี่ไงเดินมาก็เจอเนี่ย
เอ้า ใช่หรอ
ใช่
ไหนอะเออวะ
นี่ไง มีกล่องของเราตรงนี้
เดินเป็นวงกลมทำไม
เดินวงกลม
พระเจ้าขอบคุณนะ
เอ้ยอันนี้มีทางต่อเนี่ยมันเห็นไหมเป็นทางต่อ
ไหนไหนไปไป ไอ้ฟุกหายเธอ
รอ
นี่
รอรอไอรอนใช่ไหม
เห็นชื่อไหม
ใช่ หูใหญ่มาก
รอไอรอนมีเจ็ดอัน
หู กว้างใหญ่ไพศาล งั้นเดี๋ยวกูแยกไปก่อนนะ
เอ้า
ไม่ฟุกอย่าเพิ่งไปไกลนะเออ
มึงไม่ไม่ไม่ถ้ามึงไม่ทำเป็นทางบันไดลงตรงนี้ไปเลยเนี่ย
เอาเหรอ
เออเนี่ย มันจะปลอดภัยกว่าเนี่ย
A few minutes later.
ตรงนี้
นี่ลงตามบล็อกมาเลยฟุกมีของนัดอยู่ใช่ปะ
มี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 เดี๋ยวรออยู่ข้างล่าง
เออ มาลงมา
ลงไงอ่ะโอ๊ะ
โดดมาเลยไม่เป็นไรหรอก
มันเจ็บไม่เอาจะต่อบล็อกให้หน่อย
โอ้ ครับผมคุณหญิง
<laughs>
มาขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหเสด็จลงมาครับเชิญครับผม เชิญเสด็จลงครับผม
เฮ้ย
มา
โอ้โอ้มึง
ว่าไงเพื่อน
ฮะ
อุ้ยโคตรสวย
ใช่หรออะไรวะ
ใช่ ดูดิ
โอ้ โห
ว้าวมันเป็นโคตรใหญ่ รีบมารีบมาเร็ว
เธอถ้าจะถ้าเกิดเรากดชิปค้างนะแล้วก็ยืนออกมาถ้าจะกลับเข้าไปกดชิปก่อนเฮ้ยสลามันเดอร์ปะเฮ้ยเธอ
อย่าปล่อย ไม่ใช่ อันคือหมึกเรืองแสง
ไม่ใช่ตรงหมึกเนื้อแสงมีสีชมพูอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
หมึกโกอะ
นั่นน่ะ
แอคซอลโต้
สลามันเดอร์ปะ
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหม
ใช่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 เดี๋ยวนะ
อุ้ย
เดี๋ยวทำทางลงก่อนแป๊บนึง ลงลงแบบปลอดภัย
อุ้ยอะไรครับเนี่ยเรามาเจอที่ที่มันใหญ่ขนาดนี้ได้เลยเหรอวะ
ไม่ใช่มันมีซอมบี้นะ
ใหญ่มากเดี๋ยวเราแป๊บนะผมปรับภาพให้มันมองได้เยอะๆก่อนยังไงวะ
โอ้ย เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มันไวจนไม่น่าเชื่อ
มันทำให้มันมองแบบเห็นทั่วๆได้ยังไงอ่ะ มันน่าจะปรับ
ปรับ
ซอมบี้ลืมเลยระวังนะ
distance
อ่า option video distance คืออันไหนเอ่ย
มา
เดี๋ยวกูต่อทางเป็นแพลตฟอร์มก่อนแป๊บนึงเราจะได้ยืนกันเยอะ
สองร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคมา
ๆสาม
ข้างล่างมีมอนนิดหน่อยครับไม่เยอะมา
เดี๋ยวเคลียร์ทางก่อนแป๊บนึง
ไปกดกีเป็นจังหวะ เฮ้ยมันฆ่าซาลามันเดอร์ตาย ไอ้หมึกนี่
เต้ว
ค่ะ
มึงเป็นอาหารกูซะหนู นี่นี่
ของมันอยู่ไหน
เฮ้ยกูว่าเราทำเสื้อเกราะก่อนไหมก่อนลงไปบู๊จริงๆอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยเธอ
เยอะจัดเลย สมีเด็กด้วยไอ้เหี้ยโอ๊ย
ไหวไหม
กูฆ่าสเกลก่อน
สู้ สู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่
อืม อืม
ตาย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  เอ้าเอ้ามันตาย
นัดโอ โอ๊ย
เคลียร์มันดิ เราควรมีหลุมขยะนะเอาไว้ทิ้งของที่เราไม่ใช้ในตัวนะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอ้าขุดมาเจอเหล็กเอ้ยโชคดีจังเลยเนี่ย
เฮ้ยพ่อมึงมาเพื่อน
ระวังระวังระวัง เอามาหน่อยดิ
ลงลง ลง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 
โอ้ยเอ๊ะทองทอง
กูมี
เจอทองเจอทองอุ้ยแต่มันต้องใช้ pickaxe เหล็กขุดนี่หว่าลืม
ใช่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 อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
เกือบแล้วเกือบแล้ว งั้นขอ
อันเดี๋ยวกูซื้อพื้นที่กันแล้วกันนะ
ได้เลยเพื่อน
เดี๋ยวปักไฟกัน
งั้นขอ craft pickaxe เหล็กก่อนแล้วกันนะ
เดี๋ยวปักไฟให้ ได้เลย
craft ยังไงนะ
เดี๋ยวปักไฟให้แป๊บนึง โอ้เจอเพชรไหมน้องตรงนี้
ลุงพี่เจอเพชรแล้วเว้ย
อุ้ยเจอตัวเจอตัว
ใช่ใช่ มึงฆ่าก่อนเลยเดี๋ยวกูขุดทองแป๊บ
โอ้จะตายมันคนนึงคนนึง
กูโลภกูโลภโอ้
ยิงอ้ากูตา
ตัวแตก
ยกูตายกูตาย
ตัวแตก
แย่แล้วน้อง
อืมเอ้ย อึ๊บ
แย่แล้วกูตาย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย อืมตายเฮ้ยเราจะตายกันหมดทุกคนไม่ได้ชิบหายแล้ว
ไม่แล้วมายิงโดนได้ไงยังงงเลยคือกูถือโล่บังหน้าตัวเองเลยนะเว้ย
กูว่า skeleton แม่งแรงอิ่มแน่นอน
Shock dart.
ยิงคมจัด
อีเหี้ยเออ
จังหวะกูหันไปโดนเต็มๆอ่ะอยู่ไกลด้วยน่าจะใช้เป้าจุด
แม่งแบบโบ๊ะเลยอ่ะ
ตอนนี้กูแบบไม่กล้าขึ้นไปหาพวกมึงเลยอ่ะกูกลัวกูหลงวะเดี๋ยวกูรอข้างล่างแล้วกัน
เดี๋ยวนะขอดูก่อนนะ ได้เลย ไม่เป็นไร
มึงหานัดให้เจอนะเพื่อนกูฝากนัดด้วยเดี๋ยวกู
ให้วิ่ง ไปเลย
ขุดเหล็กขุดอะไรทำไว้ให้รอ
กูวิ่งดูแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยไปเจอโถงใช่เธอไหมอูอืมเออเจอซอมบี้กูหนีละ หนีละ
ชิบหายละไอ้เหี้ย creeper อยู่ตรงกล่องอาวุธเรา ไอ้เหี้ยทำไมวะ
ไอ้กลัวกูยอมอดตายอยู่บนพื้นดินนี่ดีกว่าวะ
ไอ้เชี่ย
หาไม่เจอเลยเว้ย
แล้วกูทำไงอ่ะกูต้องทำยังไงอ่ะ
งั้นเดี๋ยวกูจะสร้างบ้านอยู่ข้างบนให้ไหมแบบสร้างที่กบดาน
กูจะบอกว่า skeleton ตอนนี้คือมันรอกูบึ้มเลยเว้ย
ฟุกถอย
ทำเสื้อเกราะใส่ก่อนเลย
แป๊บนึง
ทำเสื้อเกราะใส่ก่อนเลยกูไม่ไหวแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมา
นี่ไงเอาตกใจแล้ว
ฮึบฮึบ กูใส่เกราะเพื่อนกูใส่เกราะแล้วกูพร้อมรบอี
เฮ้ย นี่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 ตามมาตามมาทางนี้
กูกู
ทางนี้
กูนี่แหละนักรบสปาร์ตันเนี่ย มา
หาย
เฮีย
เอาทางนี้เหรอ
แบ่งแบ่งแบ่งแล้ว
มามามา
โอเคโอเค
เดี๋ยวทำเสื้อเกราะแจกนะเพื่อนๆนะใจเย็นๆนะ
รวยให้นะ
สองหนึ่งสอง ชึบโอเคกางเกง
ถ้าเกิดว่าเราเอาแบ่งของอ่ะกดที่ขวา
มา
ตรงของอ่ะ
กางเกงชุด
ในกระเป๋าอ่ะ
เอาไป
มันจะหารให้ครึ่งหนึ่ง
ไอ้ฟุกอะกางเกงเดี๋ยวเราก่อนเดี๋ยวกูค้าให้
ได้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 
ชึบ ชึบชึบ
ปึ๊บมี
ไอ
ขอเสื้อรองเท้าก็พอรองเท้าก็พอเว้ย
ไม่ทันแล้วอ่ะเอากางเกงมาแล้วอ่ะเอากางเกงมาแล้ว
เพื่อความเท่อะ
ไม่ทันละ บอกกูช้าเกินว่ะ
อันนั้นคู่กับ
A few minutes later.
โอ้ยซอมบี้จิ๋วมันฆ่ากู
เฮ้ยฟุกกินอาหาร
มาเถอะ
ไป
เอียซอมบี้จิ๋วมันฆ่ากู
ไม่ ไม่เป็นไร
โอ้ยเตะข้างบนเช้านะเพื่อน
เชื่อแต่ข้างนั้น เชี่ยมัน
แต่ข้างบนเช้า
ไปเถอะขึ้นเลยไม่โลภไม่โลภพอแล้วพอแล้ว
อ่ามึงอยู่พิกัดที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเดินไปหา
อ่าตอนนี้อยู่ อยู่ x ลบสี่สิบเจ็ด y หกสิบแปด
เออเฮ้ยเจอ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 
แต่วะ
ใช่ไหม ไอ้ตรงรูไฟอ่ะ
เออเออเหมือนเดิมเหมือนเดิมที่เดิมเลย
เนี่ย
นี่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 เธอมานี่ตรง
อ๋อนี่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 ไง
ไปหาบ้านอยู่กันดีกว่า